ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในเรื่องยา Streptokinase นะครับ ซึ่งก็จะเป็นยาที่มีข้อบ่งชี้นะครับ ในการใช้ในในการใช้ในการรักษานะครับ ผู้ป่วย เอส ที segment elevation myocardial infarction หรือว่า STEMI นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็เป้าหมายสำหรับผู้ฟังก็คือเป็นน้องๆ intern ที่ปฏิบัติงานอยู่ด่านหน้านะครับ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย STEMI นะครับ แล้วก็คงมีโอกาสที่จะได้ใช้ยา Streptokinase ในการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้นะครับ วันนี้หลักๆก็จะมาเล่าให้ฟังถึงยา Streptokinase นะครับ ตั้งแต่วิธีการใช้นะครับ การมอนิเตอร์ผู้ป่วยนะครับ การดูเรื่องของ complication ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะขอทบทวน pathogenesis ของ STEMI นะครับ ซึ่งภาวะ acute coronary syndrome เนี่ย pathogenesis สำคัญนะครับ ก็คือการเกิด coronary plaque rupture นะครับ ซึ่งหลังจากที่เกิด coronary plaque rupture เนี่ยก็จะมีการฟอร์มตัวของ thrombus หรือว่าลิ่มเลือดขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้าลิ่มเลือดนี่แหละนะครับ ก็จะอุดกั้นนะครับ ไม่ให้เลือดไหลเวียนได้นะครับทำให้บริเวณที่อยู่ distal ต่อจุดที่เกิดการอุดกั้นเนี่ยก็จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดในช่วงแรกนะครับ ก่อนที่จะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจตายในที่สุดนะครับ ถ้าผู้ป่วยไม่ได้รับการเปิดเส้นเลือดที่อุดอุดกั้นอย่างทันเวลานะครับ ทีนี้การรักษา STEMI นะครับ หลักการง่ายๆ คือในเมื่อมี thrombus นะครับไปอุดกั้นนะครับเราก็มีความจำเป็นจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า reperfusion therapy นะครับหรือการเปิดหลอดเลือดนะครับ ซึ่งก็จะทำได้สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือการทำ พี ซี ไอ นะครับ หรือว่า percutaneous coronary intervention นะครับ หรือที่น้องๆอาจจะเคยได้ยินว่าการทำบอลลูนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเป็นการนำเอาขดลวดนะครับ ไปวางไว้ถ่างไว้นะครับ ในหลอดเลือดของผู้ป่วยนะครับ เพื่อให้เลือดไหลเวียนได้ครั้งหนึ่งนะครับ ในเวลาที่เราทำ พี ซี ไอ ในคนไข้ STEMI เนี่ยเราก็จะเรียกว่าการทำ primary พี ซี ไอ นะครับแต่วิธีหนึ่งก็คือการให้ยา thrombolytic drug นะครับ เพื่อไปละลาย thrombus นะครับ โดยหวังผลว่ายาไปละลาย thrombus ปุ๊บ เลือดก็จะสามารถไปเลี้ยงบริเวณที่ถูกอุดกั้นไว้ก่อนหน้านี้ได้นะครับ นี้หลักการสำคัญที่สุดของการดูแลคนไข้ภาวะ STEMI นะครับ ก็คือต้องรีบเปิดหลอดเลือดให้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟที่แสดงปริมาณของ viable ของตัว myocardium นะครับ เทียบกับเวลาที่ผ่านไปนะครับ น้องๆก็จะเห็นว่า golden period เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ในช่วง สามถึงสี่ ชั่วโมงที่เป็น golden period นี้นะครับ จะเห็นว่าตัว viable ของ muscle เนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะครับอันนี้ถ้าเลยไปถึง หก ชั่วโมงหรือมากกว่า สิบ ชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าตัว viable muscle เนี่ยแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามารับให้เรามาให้การรักษาผู้ป่วยที่บริเวณช่วงเนี้ย อาจจะไม่ได้ประโยชน์นะครับเราอาจจะเปิดเส้นเลือดได้ แต่ว่าเราอาจจะรักษาตัวกล้ามเนื้อหัวใจไว้ไม่ได้นะครับ ส่วนไดอะแกรมข้างขวานะครับ ก็จะเป็น myocardium ตามระยะเวลาต่างๆนะครับ ที่ สิบห้า สี่สิบ นาทีนะครับ ที่ สาม ชั่วโมง แล้วก็มากกว่า หก ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเกิดแค่ ischemic myocardium อย่างเดียวนะครับ ตัว myocardium ก็ยังคง viable อยู่นะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะเริ่มมี necrotic tissue เพิ่มมากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งตัว necrotic necrotic tissue นี้แหละนะครับ ก็คือตัวกล้ามเนื้อหัวใจที่ตายนะครับ ซึ่งพอมันเกิด necrotic tissue แล้วมันก็จะไม่สามารถฟื้นคืนมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นหลักการสำคัญที่สุดในการดูแลรักษาผู้ป่วย STEMI ก็คือคำว่า time is muscle นะครับ ทุกเวลาทุกนาทีที่ผ่านไปนะครับ กล้ามเนื้อหัวใจผู้ป่วยก็ยิ่งจะเกิดภาวะ myocardial infarction มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นน้องๆก็จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาผู้ป่วยภาวะนี้นะครับ อันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเราเปิดเส้นเลือดให้คนให้ผู้ป่วยไม่ทันนะครับ มันก็จะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับ myocardial infarction ซึ่งสุดท้ายเนี่ยคนไข้จะกลายจะกลายเป็น end stage heart disease แล้วก็อาจจะเสียชีวิตในที่สุดนะครับ ข้างขวานี่คือเป็น cardiac เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ ก็จะเห็น area ขาวๆนะครับ ก็คือเป็น area ที่เกิด infarction ไปแล้วนะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะกู้มันกลับมาคืนมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือทำอย่างไรก็ได้นะครับ ให้ผู้ป่วยได้รับการเปิดหลอดเลือดได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีนะครับ เพื่อเป้าหมายสำคัญก็คือการรักษาตัวกล้ามเนื้อหัวใจให้ยังคง viable อยู่นะครับ อันนี้นะครับ ทีนี้เราจะประโยชน์ของ thrombolytic กับ primary พี ซี ไอ ก็คือเหมือนกันนะครับ คือเราต้องเพื่อในการ reperfusion หลอดเลือดนะครับทีนี้ถามว่าถ้าเราถ้าถ้าเรานำทั้งสองวิธีมาเทียบกันนะครับ ก็ดูจากในกราฟนี้นะครับ ก็จะเป็นกราฟที่ติดตามผู้ป่วยไป หก เดือนแล้วดูอัตราตายนะครับ แล้วก็จะแยกเป็นตามระยะเวลาที่ผู้ป่วยมารับการรักษานะครับ เป็น early ก็คือไม่เกิน สอง ชั่วโมง intermediate ก็คือ สองถึงสี่ ชั่วโมง แล้วก็ late คือ สี่ ชั่วโมงนะครับ เทียบ primary พี ซี ไอ สีฟ้ากับสีแดงคือ fibrinolytic นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าผู้ป่วยมาไม่เกิน สี่ ชั่วโมงเนี่ย การรักษาทั้ง สอง วิธีผลเรื่องการลดอัตราตายไม่ต่างกันนะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยที่มา late คือเกิน สี่ ชั่วโมงไปแล้วเนี่ย benefit ของ fibrinolytic drug จะลดลงนะครับ จะสู้ primary พี ซี ไอ ไม่ได้นะครับ เนื่องจากผู้ป่วยที่มาช้าเนี่ย ตัว thrombus ที่เกิดขึ้นมันจะเริ่มมีไฟบรินเป็นองค์ประกอบที่มากขึ้นมากขึ้นนะครับ ซึ่งง่ายๆเลยก็คือมันก็จะเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นยามันก็จะไปสลายไม่ได้นะครับ มันก็จะไม่สามารถสู้การ primary พี ซี ไอ ได้ครับ โดยสรุปก็คือยิ่งเวลายิ่งเพิ่มขึ้นเนี่ย ผู้ป่วยยิ่งมาช้าเนี่ย อัตราตายก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เราก็ไม่สามารถช่วยผู้ป่วยได้โดยใช้ fibrinolytic drug นะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญหนึ่งเรื่อง public relation การประชาสัมพันธ์ให้ผู้ป่วยรีบมารับการรักษาอย่างรวดเร็วนะครับ รวมถึงการเตรียมตัวแพทย์เองให้มีความรู้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยภาวะนี้ก็จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟที่แสดงเปรียบเทียบ time delay นะครับ ระยะเวลาที่ผ่านไปกับ mortality benefit ของการให้ยา fibrinolytic drug นะครับพบว่า golden period เลยเนี่ยอยู่ประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับที่จะรับที่จะได้รับผลดีที่สุดนะครับในการรักษาผู้ป่วยนะครับ นั่นก็คือดีสุดก็คือ สอง ชั่วโมงนะครับ หรือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ควรเกิน สี่ ชั่วโมง แต่ทีนี้ถ้าหลังจาก สี่ ชั่วโมงไปแล้ว benefit ของ fibrinolytic drug ก็จะเริ่มสู้ primary พี ซี ไอ ไม่ได้นะครับ ทีนี้เราจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ว่าเราจะ refer ผู้ป่วยไปทำ primary พี ซี ไอ ที่โรงพยาบาลที่ทำ พี ซี ไอ ได้นะเป็น พี ซี ไอ Center หรือว่าเราควรจะให้ยาที่จุดตั้งต้นโรงพยาบาลตั้งต้นนะครับ ซึ่งน้องๆปฏิบัติงานในโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมันเป็น non พี ซี ไอ Center อยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็จะต้องตัดสินใจนะครับว่าเราจะส่งผู้ป่วยไป พี ซี ไอ Center หรือว่าเราจะให้ยา fibrinolytic drug ที่โรงพยาบาลต้นสังกัดโรงพยาบาลของน้องๆเองนะครับ นี้เราตัดสินใจอย่างไรนะครับ การศึกษานี้เขาก็เป็นการศึกษาเทียบระยะเวลานะครับ ระยะเวลา time delay นะครับ ระหว่างการทำบอลลูนกับการให้ยานะครับ ทีนี้ก็คือมีเส้นตัดนะครับเป็น odds ratio ที่หนึ่งนะครับ ถ้ากราฟมันอยู่ต่ำกว่าหนึ่งเนี่ยก็ให้ fibrinolytic drug นะครับได้ benefit นะครับ แต่ว่าถ้ากราฟอยู่เหนือกว่าเลขหนึ่งเนี่ยก็จะ primary พี ซี ไอ ดีกว่านะครับ ก็พบว่ากราฟมันตัดกันที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับแต่พูดง่ายๆคือว่าถ้าระยะเวลาการ transfer ผู้ป่วยไป พี ซี ไอ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที เขาก็ให้พิจารณาให้ยา thrombolytic drug ที่จุดเกิดเหตุที่โรงพยาบาลต้นสังกัดโรงพยาบาลแรกนะครับ แต่ว่าถ้าระยะเวลาการ refer การส่งตัวไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยก็ให้พิจารณาการส่งตัวผู้ป่วยไป primary พี ซี ไอ นะครับแต่อย่างไรก็ตามมันจะมีบางครั้งที่ระยะเวลาการ transfer อาจจะนานกว่า สอง ชั่วโมง แต่ว่าผู้ป่วยมี contraindication ในการให้ยา ก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นรายๆรายๆไปนะครับ ว่าจะส่งผู้ป่วยไป primary พี ซี ไอ หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็น อี เอส ซี สองพันสิบเจ็ด STEMI Guideline นะครับ เป็นไดอะแกรมที่ให้พูดถึง system ในการรักษาผู้ป่วยนะครับ ก็จะแบ่งเป็นผู้ป่วยที่มาเรียกรถโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งบ้านเราอาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่น่าจะมีจุดนี้นะครับ แล้วก็ผู้ป่วยไปรักษาที่ non พี ซี ไอ center หรือว่าเป็น พี ซี ไอ center นะครับ ทีนี้มีตัวเลข สอง ตัวที่อยากจะให้ทราบกันนะครับ ก็ก็จะเน้นในจุดที่เป็น non พี ซี ไอ center นะครับ ก็คือโรงพยาบาลที่น้องๆทำงานอยู่นะครับหนึ่งก็คือคนไข้ควรได้รับการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจภายใน สิบ นาทีนะครับ หลังจากที่เจอไปเข้ารับการรักษานะครับ เป็น first medical contact นะครับ ตัวเลขที่ สอง ที่อยากให้ทราบก็คือ หลังจากวินิจฉัยเป็น STEMI แล้วเนี่ยควรจะได้ยาภายใน สิบ นาทีนะครับ ก็จะมีเลข สิบ สอง ตัวนะครับ สิบ แรกคือ อี ซี จี ภายใน สิบ นาที หลังไปรับการรักษานะครับ แล้วก็ สิบ ที่ สอง ก็คือควรจะได้รับ ยาภายใน สิบ นาทีนะครับ ทีนี้ถ้าไปที่ non พี ซี ไอ center เนี่ยก็จะพิจารณาว่าจะส่งตัวไหมนะครับ ตัวเลขอย่างที่บอกคือถ้า refer ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็พิจารณาส่งไป primary พี ซี ไอ นะครับ แต่ว่าถ้าระยะเวลาการส่งตัวเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็พิจารณาให้ fibrinolytic drug นะครับ ก็ควรได้ยาภายใน สิบ นาทีนะครับ นี้ตัว thrombolytic drug เนี่ยก็มีอยู่ สาม generation นะครับ ตัวแรกที่ได้รับการ approve ในการใช้ในผู้ป่วย STEMI ก็คือตัว Streptokinase นะครับ ซึ่งก็ใช้กันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ซึ่งในปัจจุบันทางประเทศทางฝั่งยุโรปทางอเมริกาก็ไม่มี Streptokinase ใช้แล้วนะครับ ก็ด้วยวิวัฒนาการที่มากขึ้นก็มีเริ่มมีการพัฒนา generation ที่ สอง และ สาม ออกมานะครับ นี้ตัว mechanism ของ thrombolytic ก็จะขอทบทวนนิดนึงนะครับ ก็ตัว Streptokinase เป็นตัวเดียวที่เป็น non fibrin specific นะครับในขณะที่ตัวอื่นเป็น fibrin specific โดย Streptokinase เนี่ยถ้าจะออกฤทธิ์นะครับเขาก็จะต้องไปจับตัวกับ plasminogen form ตัวเป็น complex ขึ้นมานะครับ ซึ่ง complex นี้ก็ยังไม่ออกฤทธิ์นะครับ ก็จำเป็นจะต้องไปจับกับ plasminogen ที่เหลืออยู่นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนเป็น plasmin นะครับ แล้วแล้วก็ตัว plasmin นี่แหละนะครับ ที่จะไปสลาย fibrin สลาย thrombus ขึ้นนะครับ ทีนี้ตัว Streptokinase เนี่ยมันสร้างมาจากตัว beta hemolytic streptococci นะครับ ซึ่งก็เลยทำให้เกิดปัญหาต่างๆตามมานะครับ อันประกอบไปด้วยหนึ่งคือมันอาจจะทำให้เกิด febrile reaction คนไข้อาจจะได้มีรู้สึกมีไข้ได้นะครับ หลังได้ยานะครับ แล้วก็ทำให้เกิด allergic problem ได้นะครับ เกิดการแพ้ขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เกิด hypotension ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะสัมพันธ์กับ dose relate นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือถ้าคนไข้เคยได้รับยามาภายใน หก เดือนเนี่ยห้ามให้โดสที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะเสี่ยงต่อการเกิด reaction มากๆเลย นี่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัว Streptokinase พระเอกของเราในวันนี้เนี่ยเป็นตัวเดียวที่เป็น non fibrin specific นะครับ เป็นยา generation แรกนะครับ แล้วก็เกิดแพ้ได้อยู่ตัวเดียวนะครับ เป็น antigenic อยู่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็อัตราในการเปิดเส้นเลือดได้นะครับ จะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เทียบกับน้องๆ อาจจะสู้ไม่ได้นะครับ แต่ข้อดีสำคัญที่สุดของยา Streptokinase ก็คือเรื่องราคานะครับทำให้มันมีใช้แพร่หลายนะครับ ในขณะที่ยาตัวอื่นจะมีราคาที่แพงกว่ามากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ก็คืออย่างที่บอกมันเป็นยาตัวแรกที่ใช้กันมานานนะครับ เพราะฉะนั้นตัว benefit ประโยชน์ของยามันก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับพบว่า Streptokinase เมื่อใช้กับแอสไพรินนะครับในคนไข้ STEMI นะครับได้รับการพิสูจน์ในการศึกษาชื่อว่า ไอซิส ทู นะครับ เพราะว่ามันสามารถลด mortality ในคนไข้ผู้ป่วย STEMI ได้นะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม fibrinolytic thrombolytic drug นะครับ ในผู้ป่วยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องดูเรื่อง contraindication นะครับ ซึ่งก็แนะนำให้ print ปิดข้างฝาไว้หรือไม่ก็ทำเป็นแบบฟอร์ม checklist เลยนะครับ เพราะว่ามันมีหลายข้อนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้จริง อาจจะจำได้ไม่หมดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้ปริ้นไว้หรือว่าทำเป็นแบบฟอร์มเลยนะครับ โดย ของ Streptokinase พิเศษคือถ้ามี ประวัติการใช้มาไม่เกิน หก เดือนเนี่ยก็ไม่ให้ใช้นะครับห้ามใช้ ทีนี้โดสนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า ล้าน unit นะครับ ไอ วี drip นะครับโดยทั่วไปก็จะแนะนำที่ประมาณ หกสิบ นาทีนะครับ เพื่อลดโอกาสเกิด hypotension จากจาก rate ของยาที่ drip เร็วเกินไป นี่ครับมันก็จะมีผู้ป่วยบางรายที่มี contraindication แต่ว่าจำเป็นจะต้องได้รับยานะครับ ซึ่งก็มี สอง ทางเลือกก็คือคนไข้ที่มี contraindication ที่ชัดเจนนี้อาจจะต้องพิจารณาส่งตัวผู้ป่วยเพื่อไป primary พี ซี ไอ ทั้งทั้งที่ระยะเวลาการส่งตัวอาจจะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ก็คงต้องชั่งน้ำหนักถึง risk จาก bleeding และ benefit ของคนไข้นะครับว่าสามารถให้ on site fibrinolytic ได้ไหม หรือมีความจำเป็นจะต้องส่งตัวผู้ป่วยแม้ transfer time จะเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก็ตามนะครับ ทีนี้นอกจาก fibrinolytic drug แล้วเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องให้ antiplatelet drug นะครับ ก็คือยาต้านเกล็ดเลือดกับผู้ป่วยด้วยนะครับ ซึ่งยาที่ใช้ก็จะใช้ทุกคู่กันนะครับ ที่เรารู้จักกันในชื่อของ dual antiplatelet therapy หรือว่า DAPT นะครับ ประกอบไปด้วยแอสไพรินแล้วก็ตัว clopidogrel นะครับ loading dose ของแอสไพรินก็คือ สามร้อย มิลลิกรัมนะครับ ก็คือเกณฑ์ ห้า บ้านเรานะครับ ส่วน clopidogrel เนี่ยก็ดูตามอายุนะฮะถ้าอายุไม่เกิน เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ก็ให้ สามร้อย มิลลิกรัมนะครับ ก็คือ สี่ เม็ด loading นะครับ แต่ว่าถ้าคนไข้อายุเกิน เจ็ดสิบห้า ปีก็จะให้แค่เม็ดเดียวนะครับ ก็ maintenance เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัม per day นะครับ duration ก็ถ้าได้รับการ พี ซี ไอ ก็คือ หนึ่ง ปีสำหรับ side effect ของ Streptokinase นะครับที่ most common สุดก็คือตัว hypotension นะครับ เจอได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ว่า หนึ่งจุดห้า ล้าน unit สำหรับฝรั่งอาจจะได้นะครับ แต่สำหรับคนเอเชียที่น้ำหนักน้อยเนี่ย มันจะใช้มากไปไหมนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีการพิสูจน์สมมติฐานนี้อย่างจริงจังนะครับ อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราที่เรา infusion นะครับ ถ้า infusion เร็วไปก็อาจจะทำให้เกิด reaction และมี hypotension ได้นะครับ side effect ลำดับต่อมาก็คือเรื่องของการเกิด allergic reaction นะครับ จากตัว Streptokinase เช่นสามารถพบ bronchospasm ได้นะครับ เพิ่มผื่นได้นะครับ เจอไข้ได้ เจอ angioneurotic edema ได้นะครับ ส่วน anaphylactic shock จะเจอที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับเรื่อง bleeding side effect เนี่ยก็พอดีพยายามหาของ Streptokinase โดดๆเนี่ยหาไม่เจอนะครับ ก็เลยจำเป็นจะต้องอ้างจาก Gasto วัน Trial นะครับ ซึ่งก็เป็น trial ที่ศึกษา เอส เค กับ ที พี เอ นะครับ ก็พบว่าการศึกษานี้เนี่ยรวบรวมผู้ป่วยประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะครับ ก็มี severe bleeding ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับ ส่วน moderate bleeding ก็ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ นี้พอมาแยกตามออแกนนะครับ ที่เรากังวลก็คือ หนึ่ง เรื่อง จี ไอ ก็เจอประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างที่ intracranial hemorrhage เนี่ยก็เจอประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้จำเป็นต้องทราบทำไมนะครับ ก็เพราะว่าเวลาที่เราจะให้ยานะครับ เราก็มีความจำเป็นที่จะต้อง counseling ผู้ป่วยและญาติถึง risk แล้วก็ benefit นะครับ อาจจะมีความจำเป็นจะต้องบอกผู้ป่วยและญาตินะครับ ว่าโอกาสเกิด complication เรื่อง bleeding เกิดเกิดขึ้นได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจว่าจะ ยอมรับยาไหมนะครับ โดยการศึกษาสองการศึกษานี้นะครับ ก็พบว่า ถ้าเลือดออกจนขนาดได้รับเลือดเนี่ยก็จะประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้เขาก็พบว่าอีกสองปัจจัยที่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิด bleeding complication คือน้ำหนักแล้วก็อายุนะครับ น้ำหนักที่น้อยนะครับ อายุที่เยอะก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการเกิด bleeding complication จากการได้ thrombolytic drug นะครับ ทีนี้การดูแลผู้ป่วยขณะได้รับยานะครับ ก็คือเราจำเป็นต้อง record vital sign แล้วก็ infusion site นะครับ ดูเรื่องของ bleeding complication นะครับ ก็แนะนำให้ดู สิบห้า นาทีในชั่วโมงแรก ทุก สิบห้า นาทีในชั่วโมงแรก แล้วก็ทุก สามสิบ นาทีอีก สอง ชั่วโมงต่อมานะครับ When infusion site ก็จำเป็นที่ต้อง observe ดีๆเลยนะครับ เพราะก็มีอยู่บ่อยๆที่เปิดน้ำเกลือแล้วก็น้ำเกลือ leak และคนไข้ได้รับยา เพราะนั้นก็จะเกิด hematoma ก้อนใหญ่บริเวณที่แทงน้ำเกลือนะครับ นอกจากนี้ก็จำเป็นจะต้องดู cardiac monitoring แบบต่อเนื่องนะครับ แบบ continuous นะครับ เพื่อหนึ่งจะดู reperfusion arrhythmia นะครับ เป็น arrhythmia ที่บ่งถึงว่าหลอดเลือดได้รับการเปิดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกล่าวถึงต่อไปนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องดูกลุ่ม fatal arrhythmia ต่างๆ เช่น วี ที วี เอฟ นะครับ จะได้ให้การผู้ป่วย เช่นให้การช่วยเหลือผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีนะครับ นี้ถ้าเรามอนิเตอร์ผู้ป่วยแล้วเจอสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือ hypotension นะครับ เราก็จำเป็นจะต้อง infusion rate ให้ช้าลงนะครับ และก็จำเป็นจะต้องหาสาเหตุอื่นๆนะครับ ก่อนที่จะโทษว่าเป็น reaction อย่างเดียว เช่นมี anaphylactic หรือเปล่านะครับ หรือว่ามี bleeding ที่ไหนหรือเปล่านะครับ ถ้าตรวจพบมี uncontrolled bleeding เนี่ยก็จำเป็นจะต้องหยุดยาทันทีนะครับ ไม่ได้ไม่ใช่ slow rate นะต้องหยุดยาทันทีนะครับสำหรับ allergic reaction เนี่ยถ้า mild to moderate เนี่ยก็อาจจะพิจารณาเรื่อง antihistamine ไปนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น severe reaction ถึงขนาด anaphylactic anaphylactic เนี่ยก็จำเป็นจะต้องหยุดยาทันทีนะครับ แล้วก็รักษา anaphylactic ไปนะครับ ทีนี้การประเมินผู้ป่วยหลังจากได้ยา fibrinolysis เนี่ยก็ เราจะประเมิน efficacy ของยาที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีนะครับ ถ้า fail เปิดไม่สำเร็จก็จำเป็นจะต้องส่งตัวผู้ป่วยไปทำ rescue พี ซี ไอ ทันทีนะครับ ในขณะที่เปิดได้สำเร็จเนี่ยก็ ปัจจุบันก็มีหลักฐานในการแนะนำให้ใช้วิธีที่เรียกว่า routine พี ซี ไอ หลังจากที่ successful fibrinolysis นะครับประมาณ สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหลังจากผู้ป่วยได้รับยา fibrinolysis นะครับแต่ในความเป็นจริงก็อาจจะไม่ได้รับการส่งตัวนะครับ อาจจะเป็นจะต้อง continue ยาต่อไปนะครับ ก็ดูเป็นรายๆไป แบบนี้เราจะประเมินอย่างไรนะครับว่าคนไข้ successful fibrinolysis หรือเปล่านะครับหนึ่งก็คือดู เอส ที segment resolution ใน อี ซี จี lead ที่ยกมากที่สุดนะครับ lead เดียวก็พอนะครับ ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเนี่ยมัน resolution ลงมาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนให้ยานะครับ lead เดียวที่มากที่สุดนะครับ แล้วก็มี เรื่องของ typical reperfusion arrhythmia ซึ่งจะเล่าให้ฟังต่อไปนะครับ แล้วก็หายเจ็บหน้าอกนะครับ ซึ่ง factor เรื่องหายเจ็บหน้าอกเนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกได้ยากสุดนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็การตอบสนองต่อ pain ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เชื่อถือได้น้อยสุดนะครับสำหรับการหายของการเจ็บหน้าอก คือถ้า หายไปเลยก็อาจจะช่วยนะครับ ว่าน่าจะสำเร็จ แต่ถ้ายังเจ็บอยู่เจ็บน้อยๆ pain score หนึ่ง สองนี่อาจจะต้องสงสัยว่าเอ๊ะ ยังเปิดสำเร็จหรือไม่สำเร็จหรือเปล่านะครับ นี้ตัว reperfusion arrhythmia เนี่ยก็คือเป็น marker สำคัญนะครับในการที่จะบอกว่าหลอดเลือดที่อุดกั้นเนี่ยได้รับการ recanalize แล้วนะครับ โดยที่ arrhythmia ดังกล่าวก็เจอมีทั้งหมด สาม อันนะครับหนึ่งก็คือ accelerated idioventricular rhythm หรือ เอ ไอ วี อาร์ นะครับ แล้วก็มี พี วี ซี นะครับ แล้วก็อาจจะมีแค่ sinus bradycardia ได้นะครับ โดยตัว เอ ไอ วี อาร์ เนี่ยนะครับ ก็ลักษณะก็คือจะหนึ่งก็คือจะ regular นะครับ แล้วก็จะมีเป็น ventricular complex นะครับ ที่ คิว อาร์ เอส เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ พูดง่ายๆคือเหมือน พี วี ซี นะครับ มาต่อกันอย่างน้อย สาม ตัวนะครับ โดยที่มีความเร็ว สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ beat per min นะครับ ถ้า rate น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบน้อยกว่า สี่สิบ นะครับ ก็อาจจะเป็น ventricular escape นะคือว่าหัวใจเต้นช้ามากจน ventricle เต้นเองนะครับ ถ้า heart rate เร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ต้องอาจจะต้องระวังว่าเป็น ventricular tachycardia นะครับ ซึ่ง rate สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นี้ก็แล้วแต่ตำรานะครับ บางตำราก็จะเป็นประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ ได้เช่นกัน นะครับ อี ซี จี ใบบนก็จะเห็นนะครับว่ามีคล้ายๆ พี วี ซี มาต่อๆกันเป็น สิบ ตัวเลยนะครับ ในขณะที่ใบที่สองเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงนี้คือ อี ซี จี ปกติของผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เอ ไอ วี อาร์ นะครับ คือรูปร่างหน้าตาเหมือน พี วี ซี ที่มาต่อกันเกิน สาม ตัว แล้วก็ rate นะครับ สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ทีนี้เราเราต้องทำอะไรกับ เอ ไอ วี อาร์ หรือเปล่านะครับ คือเจ้า เอ ไอ วี อาร์ เนี่ยมันจะ well tolerate นะครับ แล้วก็ benign นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องไปให้การรักษาใดๆนะครับ การไปให้ anti arrhythmic เช่นไปให้ Cordarone อะไรนะครับ ก็อาจจะยิ่งทำให้ hemodynamic คนไข้แย่ลงนะครับ ซึ่งห้ามให้นะครับ และที่สำคัญห้าม defib ผู้ป่วยนะครับ เพราะว่าดูง่ายๆนะครับ คือถ้าเป็น เอ ไอ วี อาร์ คนไข้ก็จะดูปกตินอนบนเตียงได้อย่างปกตินะครับ แต่ถ้าเป็น วี ที วี เอฟ นะครับ ผู้ป่วยเขาจะแย่ลง เช่น ตาค้างเรียกไม่ตื่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นก็ต้อง defib นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ไอ วี อาร์ ห้าม defib นะครับผม ทีนี้เรื่อง routine พี ซี ไอ หลังจาก successful fibrinolysis นะครับ อันนี้ก็เป็น setting นะครับ ก็คือคนไข้เกิด STEMI เราได้ fibrinolytic drug ไปนะครับ ก็สามารถเปิดเส้นเลือดได้นะครับ แต่ทีนี้เราก็จะไม่ทราบเลยนะครับว่าเส้นเลือดที่เปิดได้เนี่ยมันจะเปิดจนโล่งเลยนะครับ เป็นแบบ plaque rupture จริง ๆ ที่เดิมตัว pathology แทบไม่มีรอยตีบหรือเปล่านะครับ เป็น non significant ซี เอ ดี นะครับ หรือว่าเปิดแล้วเดิมคนไข้ก็เป็น severe coronary artery disease อยู่เดิมตีบเยอะๆอยู่เดิมนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันก็เสี่ยงต่อการเกิด reocclusion ได้ในเส้นเลือดที่เราเปิดได้ไปแล้วนะครับ นี้หลักฐานในการทำ routine primary พี ซี ไอ เนี่ยหลังจาก successful fibrinolysis ก็ได้รับการพิสูจน์แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟนะครับ ดูง่ายๆ คือถ้ามันไม่คร่อมหนึ่งนะครับ ก็แสดงว่า factor ใด factor หนึ่งที่เทียบกันเนี่ยมีประโยชน์นะครับ เช่นนี้ไม่คร่อมหนึ่งนะครับ แล้วก็ favor มาทาง routine early พี ซี ไอ นะครับ เช่นเดียวกับเรื่องนี้นะครับ ก็พบว่า routine พี ซี ไอ เนี่ยสามารถลด thirty day นะครับ สามสิบ วัน reinfarct และ ischemic rate ได้นะครับ เมื่อเทียบกับวิธีปกตินะครับ ในขณะที่อีกปัจจัยที่เรากังวลคือเรื่องเลือดออกเนี่ยไม่ว่าจะ stroke หรือ major bleeding เนี่ยก็เห็นว่ามันข้อหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ต่างกันนะครับ ก็คือการทำ routine พี ซี ไอ หลังจาก successful fibrinolysis ไม่ได้เพิ่ม bleeding complication นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างผู้ป่วยจริง ๆ นะครับ เป็นคนไข้ที่ anterior wall STEMI นะครับ แล้วก็ successful fibrinolysis นะครับ ก็หาย pain อี เค จี down นะครับ แต่พอฉีดมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามี critical stenosis ตรงเส้น proximal แอล เอ ดี นะครับ ซึ่งถ้าคนไข้ไม่ได้รับการฉีดสี แล้วก็มาทำ routine พี ซี ไอ เนี่ย ก็ถ้าหนึ่งก็คืออาจจะ reocclude ได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเส้นตีบเยอะนะครับ หรือว่าถ้าผู้ป่วยไปยกของหนักหรือเบ่งอุจจาระแรงๆนะครับ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ทีนี้หลังจากทำนะครับ อันนี้จะเป็นเงา stent นะครับ หลังจากทำก็เรียบร้อยดีนะครับ ผู้ป่วยก็ได้รับการขยายหลอดเลือดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับ ว่าความจำเป็นของการ routine พี ซี ไอ หลังจาก successful fibrinolysis เนี่ยมีความจำเป็นมากๆนะครับ นี่ก็เลยจะมาเล่ากันเรื่อง guideline เอ เอส ซี นะครับ ก็ตัดมาเฉพาะ part ที่เกี่ยวกับ fibrinolytic นะครับ อันแรกก็คือเขาแนะนำให้ถ้าเมื่อไหร่วินิจฉัย STEMI แล้วก็มีข้อบ่งชี้ในการให้ fibrinolysis เนี่ยก็ให้ควรจะได้รับผู้ป่วยคนได้รับยาเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ ก็ตามตำราตาม guideline ก็แนะนำให้ไม่เกิน สิบ นาทีหลังการวินิจฉัยนะครับ แล้วก็มีความจำเป็นต้องได้แอสไพรินและ clopidogrel นะครับแล้วส่วนใหญ่คนไข้ต่างชาติคนไข้ฝรั่งก็ได้รับการ พี ซี ไอ กันหมดนะครับ ก็แนะนำเรื่อง DAPT อีกไปอีกหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ในทุกรายนะครับ ก็แนะนำให้ transfer ไป พี ซี ไอ Center นะครับในในคนไข้ที่ได้รับยา fibrinolytic drug นะครับคนไข้ heart failure shock หรือ reocclusion ก็จำเป็นจะต้อง emergency พี ซี ไอ นะครับ แล้วก็อย่าลืมประเมิน คนไข้ว่า successful fibrinolysis หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ successful ก็ส่งคนไข้ไป rescue พี ซี ไอ นะครับ ในคนไข้ที่ เปิดเส้นเลือดได้สำเร็จเนี่ยก็แนะนำให้ พี ซี ไอ ภายใน สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เป็น routine พี ซี ไอ after successful fibrinolysis อันนี้ก็จะเป็น take home message นะครับ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ การดูแลรักษาผู้ป่วย STEMI สำคัญที่สุด concept สำคัญที่สุดก็คือเรื่อง time is muscle นะครับ ระยะเวลาที่ยิ่งผ่านไป เราโอกาสที่เราจะ รักษากล้ามเนื้อหัวใจผู้ป่วยก็ยิ่งลดลงนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆทุกคนก็มี ในฐานะด่านหน้านะครับ ก็มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการที่จะช่วยกันดูแลรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ก่อนให้ fibrinolytic drug ที่โรงพยาบาลอย่าลืมประเมิน contraindication และประเมิน risk and benefit นะครับ risk เรื่อง bleeding นะครับ แล้วก็ เรื่องอัตราเกิด complication ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ แล้วก็ประโยชน์ที่คนไข้จะได้รับนะครับ อาจจะเป็นต้องคุยกับผู้ป่วยและญาติให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจให้ยานะครับ นะครับ วันนี้ก็จบเรื่องของยา Streptokinase แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ intern น้องๆแพทย์ใช้ทุนที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลที่ทำ พี ซี ไอ ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ยา Streptokinase ในการดูแลผู้ป่วย STEMI นะครับ วันนี้ก็ขอ จบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ